Addis Ababa.
กาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วตรงชายขอบป่า มีเด็กหญิงผมสีทองผู้หนึ่งอาศัยอยู่ หนูน้อยมีนามว่าโกลดิล็อกส์ เธอมีเรือนผมหยิกเป็นลอนที่สวยงามน่าทึ่ง ชวนให้ทุกคนพากันมองด้วยความประทับใจ แต่ถึงแม้ว่าเธอจะดูอ่อนหวาน บางครั้งเธอก็เป็นเด็กที่ซุกซนมากเช่นกัน ทุกครั้งที่เธอออกไปเล่นข้างนอก คุณแม่จะต้องเตือนให้เธอปฏิบัติตัวให้ดี ลูกรัก หนูช่วยเล่นอยู่แต่ในสวนและอย่าเข้าไปในป่านะจ๊ะ ลึกเข้าไปในป่ามีกระท่อมหลังหนึ่งที่มีครอบครัวหมีอาศัยอยู่ พ่อหมีไหล่กว้าง แม่หมีตัวขนาดกลาง และลูกหมี แม่หมีมักจะตื่นแต่เช้ามาเตรียมโจ๊กข้าวโอ๊ตสำหรับมื้อเช้า เช้าวันหนึ่ง ลูกหมีตื่นเช้ากว่าทุกวันและอยากจะทานโจ๊กแล้ว แต่ว่ามันร้อนเกินไป
แม่ฮะ เราไปเดินเล่นกันในป่าจนกว่าโจ๊กจะหายร้อนได้ไหมฮะ
แม่หมี พ่อหมีและลูกหมีวางโจ๊กทิ้งไว้บนโต๊ะและออกไปเดินเล่น ในเช้าวันเดียวกันนั้น โกลดิล็อกส์กำลังเล่นอยู่ในสวนหลังบ้าน ขณะที่รอคุณแม่เตรียมอาหารเช้าอยู่ แต่หนูน้อยเบื่อการเล่นอยู่ในสวนเดิมๆทุกครั้งเป็นอย่างมาก แถมเธอยังสงสัยว่ามีอะไรอยู่ในป่าลึก ถ้าฉันออกไปเดินเล่นเฉยๆ จะเกิดอะไรขึ้นนะ เธอมองไปรอบๆ เมื่อเห็นว่าไม่มีใครอยู่ เธอจึงรีบวิ่งเข้าไปในป่า พอเธอเริ่มเหนื่อย เธอก็หยุดและมองไปรอบๆ ทั้งป่า ดอกไม้ และต้นไม้พวกนี้สวยจริงๆเลย ทำไมฉันไม่มาก่อนหน้านี้นะ เธอเริ่มเดินลึกเข้าไปในป่า ระหว่างนั้น ขณะที่กำลังเดินอยู่กับครอบครัว ลูกหมีเห็นรังผึ้งบนกิ่งไม้
รังผึ้งนี้ใหญ่จังเลย ต้องมีน้ำผึ้งเยอะแยะแน่ๆ พ่อฮะ เรากินน้ำผึ้งกันหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ลูก มันเป็นของผึ้ง นั่นมันเป็นบ้านของพวกเขา เราจะเข้าไปในบ้านคนอื่นและกินอาหารของเขาไม่ได้หรอกนะ มันไม่ถูกต้อง
จริงด้วย งั้นผมจะรอจนกว่าเราจะกลับบ้านไปกินอาหารเช้าแล้วกัน
ในขณะเดียวกัน โกลดิล็อกส์เดินตามลำพังมาเป็นเวลานาน และในที่สุด เธอก็หลงทาง เธอพยายามเดินกลับไป แต่ก็หาทางไม่เจอ เธอทั้งเหนื่อยและหิวมาก หนูน้อยเกือบร้องไห้เพราะความเหนื่อยล้า เธอเดินต่อไปอีกสักพัก ในที่สุด เธอก็มาถึงสุดทางถนน และพบบ้านของครอบครัวหมีอยู่ระหว่างต้นไม้ เธอย่องเข้าไปใกล้บ้านหลังนั้น เดินไปรอบๆ แต่เธอไม่เห็นใครเลย เธอเคาะประตู แต่ก็ไม่มีใครตอบ จากนั้นเธอจึงมองผ่านหน้าต่างเข้าไป และบนโต๊ะเธอเห็นถ้วยร้อนๆมีควันขึ้นอยู่สามถ้วย เธอไปที่ประตูอีกครั้ง คราวนี้เธอเคาะประตูอย่างแรง และประตูก็เปิดออก โกลดิล็อกส์ดีใจเป็นอย่างมาก เธอมองเข้าไปและตะโกนขึ้น มีใครอยู่บ้านไหม เมื่อไม่มีใครตอบ เธอจึงเดินเข้าไป หนูน้อยตรงไปยังโต๊ะอาหาร บนโต๊ะมีโจ๊กอยู่สามถ้วย ถ้วยขนาดใหญ่ ถ้วยขนาดกลาง และถ้วยขนาดเล็ก แต่ด้วยความหิวจัด เธอจึงอยากกินถ้วยใหญ่ก่อน แต่เมื่อเธอเอาช้อนเข้าปาก มันก็ลวกปากเธอทันที เพราะว่าโจ๊กยังร้อนเกินไป เธอจึงหยิบถ้วยขนาดกลางขึ้นมาทันที แต่เธอก็ไม่ได้อยากกิน เพราะว่ามันเย็นเกินไป เย็นเกินไป ในที่สุด เธอก็จ้วงช้อนลงในถ้วยที่เล็กที่สุด เอ๊ะ โจ๊กถ้วยนี้ไม่เย็นและไม่ร้อนเกินไป แบบที่ฉันอยากได้เลย เธอจึงทานโจ๊กในถ้วยเล็กจนหมด เมื่อเธอทานอาหารมื้อเช้าจนอิ่มแล้ว เธอก็อยากจะนั่งบนเก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่หน้าเตาผิง เพื่อพักผ่อนเอาแรงสักครู่ เก้าอี้ทั้งสามมีขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และตัวสุดท้ายมีขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองนั่งตัวใหญ่ แต่เธอปีนขึ้นไปไม่ถึงด้วยซ้ำ เธอจึงลองตัวกลาง แต่มันก็แข็งมาก นั่งไม่สบายเลย สุดท้าย เธอจึงนั่งลงบนเก้าอี้ตัวเล็กสุด เก้าอี้ตัวนี้สบายมาก และเป็นอย่างที่เธอต้องการ แต่ทันใดนั้น เก้าอี้ก็แตกเป็นเสียงๆด้วยเสียงอันดังลั่น โกลดิล็อกส์ร่วงลงมาอยู่ที่พื้น และไม่รู้ว่าจะทำยังไงดี เธอเดินเข้าไปยังห้องต่อมา และที่นี่มีเตียงสามเตียง ขนาดใหญ่ ขนาดกลาง และขนาดเล็ก ตอนแรกเธอลองเตียงใหญ่ แต่ว่ามันใหญ่เกินไปสำหรับเธอ แล้วก็แข็งเกินไปด้วย เตียงที่สองใหญ่กว่าขนาดของเธอเล็กน้อย แต่มันก็นิ่มเกินไป เธอจึงล้มตัวลงนอนบนเตียงที่สามที่เล็กที่สุด นี่คือขนาดที่เหมาะกับเธอ แถมยังสบายมากด้วย สบายมากจนโกลดิล็อกส์พลอยหลับไปในที่สุด ขณะที่โกลดิล็อกส์กำลังหลับอยู่นั้น ครอบครัวหมีก็กลับมาถึงบ้าน พ่อหมีมีท่อนฟืนที่เก็บมาสำหรับปล่องไฟ แม่หมีมีเบอร์รี่สด และลูกหมีก็แทบรอไม่ไหวที่จะทานโจ๊กของเขา เมื่อเขามาถึงที่บ้าน พวกเขาตรงไปที่โต๊ะทานอาหาร พ่อหมีมองไปที่ถ้วยของเขา และโกรธมาก
มีคนชิมโจ๊กของฉัน
แม่หมีมองไปที่ถ้วยของตน มีคนชิมโจ๊กของฉันเหมือนกัน และเมื่อลูกหมีมองไปที่ถ้วยของตัวเอง เขาก็เริ่มร้องไห้
มี <laughs> มีคนชิมโจ๊กของผม แล้วก็กินจนหมดเลย <laughs>
พวกเขาลุกขึ้นและเริ่มมองไปรอบๆ พ่อหมีสังเกตเห็นเก้าอี้หน้าเตาผิง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ของฉัน ดูสิว่ามันอยู่ผิดที่
และก็ถึงตาแม่หมีบ่นบ้าง มีคนมานั่งเก้าอี้ฉันเหมือนกัน และเหมือนคราวก่อน ลูกหมีเริ่มร้องไห้อีกครั้ง
มีคนมานั่งบนเก้าอี้ผมและทำมันหักหมดเลย
ครอบครัวหมีเข้าไปยังห้องนอนด้วยความสงสัย
มีคนมานอนบนเตียงฉัน ดูสิว่ามันไม่เรียบร้อย
มีคนมานอนบนเตียงฉันเหมือนกัน
มีคนมานอนบนเตียงผม เราก็ยังนอนอยู่ด้วย
พ่อหมีเดินเข้าไปข้างๆเตียงลูกหมี และเห็นว่ามีคนนอนอยู่บนเตียงเขาจริงๆ เขาจึงค่อยๆยกผ้าห่มขึ้นดู และพวกเขาก็ประหลาดใจมากที่เห็นเด็กหญิงตัวน้อยนอนขดอยู่บนเตียง
เด็กน้อยมาทำอะไรในบ้านเรา
มองให้เด็กคนนี้ออกไปจากเตียงผมเดี๋ยวนี้เลย
เสียงร้องไห้ของลูกหมีทำให้เธอตื่นขึ้น โกลดิล็อกส์เห็นหมีสามตัวยืนอยู่หน้าเธอ เธอจึงรีบวิ่งหนีออกไปด้วยความกลัว เธอออกไปนอกบ้านและเริ่มวิ่งหนีไปโดยไม่หันหลังกลับมา เธอแทบหายใจไม่ทันจากการวิ่ง แต่เธอก็ไม่หยุด แถมยังไม่รู้ด้วยว่าต้องไปทางไหน ณ ตอนนั้นเอง เธอเห็นทั้งคุณพ่อและคุณแม่กำลังเดินข้ามป่ามา เมื่อเธอไม่กลับบ้านพวกเขาจึงออกมาตาม โกลดิล็อกส์ดีใจมากที่เห็นพ่อแม่ เธอวิ่งเข้าไปกอดแม่ทันที โอ้แม่คะ เราเป็นห่วงหนูมากเลย เป็นอะไรหรือเปล่า ตั้งแต่นี้ไปหนูจะเชื่อฟังแม่เสมอ หนูจะไม่ไปไหนก่อนบอกแม่อีกแล้ว โกลดิล็อกส์กอดพ่อแม่แน่น ตั้งแต่นั้นมาตามที่เธอสัญญา เธอเชื่อฟังพ่อแม่เสมอ และไม่ทำอะไรก่อนได้รับคำอนุญาต เธอกลายเป็นเด็กที่ประพฤติตัวดีเยี่ยม และมีเมตตาตลอดไป ในป่าแห่งหนึ่งมีหนูน้อยอาศัยอยู่กับแม่ เมื่อไหร่ก็ตามที่หนูน้อยออกจากบ้าน เธอจะสวมผ้าคลุมที่มีฮู้ดสีแดง ซึ่งคุณยายของเธอเป็นคนถักให้ นี่เป็นเหตุผลที่ทำไมทุกคนจึงเรียกเธอว่า หนูน้อยหมวกแดง ในวันปีใหม่ ขณะที่แม่ของเธอกำลังเตรียมตัวสำหรับตอนกลางคืน หนูน้อยหมวกแดงก็เข้ามาหาแม่ แม่คะ หนูดีใจจังที่เป็นวันปีใหม่แล้ว คืนนี้คุณยายจะมาด้วยไหมคะ คุณยายป่วยอยู่นะลูก คืนนี้ไม่น่าจะมาหรอก เพิ่งอบคุกกี้วันปีใหม่ให้ยายเอง งั้นหนูขอนำคุกกี้ไปให้คุณยายได้ไหมคะ อย่าเลยลูกรัก มันหนาวเกินไป ลูกอยู่บ้านนี่แหละ และแม่จะชงสมุนไพรให้คุณยายไว้ด้วย คุณยายจะได้หายไวๆ ให้หนูไปเถอะนะ แม่มีอะไรต้องทำเยอะแล้ว หนูจะรีบไปรีบกลับ ก็ได้ แต่ใส่เสื้อผ้าให้อุ่นๆล่ะ หนูน้อยหมวกแดงสวมรองเท้าบูทสีแดงพร้อมผ้าคลุมสีแดง เธอคว้าตะกร้าที่แม่เตรียมไว้และออกจากบ้านไป อย่าเดินออกนอกทางในป่าและกลับบ้านก่อนมืดนะลูก ได้ค่ะแม่ อากาศข้างนอกนั้นช่างหนาวเหน็บเหลือเกิน ทั้งป่าถูกปกคลุมไปด้วยหิมะ หนูน้อยหมวกแดงเดินอยู่ในป่าอย่างมีความสุข ลึกเข้าไปในป่ามีนายพรานหนุ่มคนหนึ่งอาศัยอยู่ เขากำลังตามล่าเจ้าหมาป่าที่มักบุกเข้าบ้านในหมู่บ้านเพื่อไปขโมยอาหาร
ไม่นึกเลยว่าจะต้องมาใช้เวลาในวันสิ้นปีตามลำพังแบบนี้ แต่วันนี้ฉันจะจับแกให้ได้ เจ้าหมาป่าจอมวายร้าย และทุกคนจะได้เริ่มปีใหม่อย่างมีความสุขขึ้นอีกเยอะ
หมาป่าผู้สร้างความหวาดกลัวให้กับชาวบ้านทั้งหลาย ออกเดินทางเข้าป่าเพื่อล่าเหยื่อ
ไม่ชอบวันที่หิมะตกเลยจริงๆ หาอะไรกินไม่ได้เลย
ในระหว่างนั้น หนูน้อยหมวกแดงที่กำลังเดินทางอยู่ ก็เห็นลูกละมั่งอยู่ในป่า เจ้าละมั่งผู้น่าสงสารตัวสั่นเทาจากความหนาวเย็น ละมั่งน้อยผู้น่าสงสารท่าทางจะหนาวเหลือเกิน หนูน้อยหมวกแดงต้องการจะเข้าไปช่วยเจ้าละมั่งตัวน้อย แต่ทันทีที่เจ้าละมั่งเห็นเธอมันก็รีบวิ่งหนีไปทันที นี่หยุดอย่าวิ่งหนีสิฉันไม่ทำร้ายเธอหรอกฉันแค่อยากช่วยเท่านั้นเองหนูน้อยหมวกแดงไล่ตามละมั่งเข้าไปในป่า ถึงแม้ว่าจะมีรูปร่างผอมบางเจ้าละมั่งก็วิ่งได้รวดเร็วมากและทันใดนั้นมันก็หายตัวไปหนูน้อยหมวกแดงไล่ตามละมั่งไปสักพัก แต่จากนั้นก็คิดว่าคงจะหาไม่เจอซะแล้ว เธอมองไปรอบๆและเพิ่งรู้ตัวว่าตอนนี้เธออยู่ห่างจากป่ามามากแล้ว เธออยู่ในที่ที่เธอไม่เคยพบเห็นมาก่อนและหิมะก็ทำให้เธอไม่สามารถรู้ได้เลยว่าตัวเองอยู่ที่ไหน เธอคิดว่าการเดินตามรอยเท้าตัวเองจะทำให้เธอหาทางเก่าเจอ เธอจึงเดินตามทางไปแต่ในไม่ช้าหิมะก็ปกคลุมทางไปหมดณตอนนั้นเองหนูน้อยหมวกแดงก็รู้สึกสิ้นหวังและเริ่มร้องไห้ <laughs> ฉันจะทำยังไงดี ช่วยด้วย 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 มีใครได้ยินไหม ช่วยด้วย มีคนได้ยินเธอจริงๆ แต่คนนั้นก็คือเจ้าหมาป่าจอมวายร้ายนั่นเอง ฮัลโหล มีใครอยู่ไหม หมาป่าเดินตามเสียงที่ได้ยินไปและไม่นานเขาก็เห็นหนูน้อยหมวกแดง เขาเดินเข้าไปหาหนูน้อยด้วยท่าทางเป็นมิตร เมื่อเห็นหมาป่าอยู่ตรงหน้าหนูน้อยก็หวาดกลัวมากและเริ่มกรีดร้อง ช่วยด้วยหมาป่าอยู่ที่นี่ใครก็ได้ช่วยที
อย่าตะโกน อย่าตะโกน ฉันไม่ทำร้ายหนูหรอก ฉันได้ยินหนูร้องเรียก ก็เลยมาช่วย
หนูน้อยหมวกแดงเชื่อว่าเขาไม่ได้มาทำร้ายจึงเลิกตะโกน
ไหนบอกสิ เด็กน้อยอย่างหนูมาทำอะไรในป่าคนเดียว
หนูกำลังจะเอาคุกกี้ไปให้คุณยายที่ป่วยอยู่
โธ่ไม่มีมนุษย์คนไหนอาศัยอยู่แถวนี้หรอก แล้วคุณยายที่ป่วยของหนูอยู่แถวไหนล่ะ
อืมหนูน้อยหมวกแดงไม่อยากบอกว่าคุณยายอยู่ที่ไหนเพราะเธอยังสงสัยในตัวหมาป่าอยู่ เออหนูหาบ้านยายจากตรงนี้ไม่เจอหรอก แต่ว่าถ้าคุณช่วยพาหนูกลับไปยังทางในป่าก็จะหาเจอ
ได้เลย งั้นก็ตามฉันมา
ในที่สุดหมาป่าก็ออกเดินทาง และหนูน้อยหมวกแดงก็ตามเขาเข้าไปในป่า แต่หมาป่าจอมวายร้ายมีแผนการใหญ่รอไว้แล้ว
พอเราไปถึงทางในป่า เจ้าหนูน้อยก็จะบอกว่าคุณยายอยู่ที่ไหน แบบนี้ฉันก็จะได้กินหนูน้อยก่อน ตามด้วยคุณยาย <laughs> อย่างนี้สิที่เรียกว่างานเลี้ยงวันปีใหม่
หลังจากเดินไปได้ไม่นาน เจ้าหมาป่าและหนูน้อยหมวกแดงก็เจอทางในป่า
เอาละเรามาถึงแล้ว ตอนนี้หนูจำทางไปบ้านคุณยายได้หรือยังเอ่ย
สิ่งเดียวที่หนูน้อยหมวกแดงอยากทำก็คือการกำจัดหมาป่าออกไปเดี๋ยวนี้ และรีบไปหาคุณยายให้เร็วที่สุด ขอบคุณค่ะ หนูเดินไปเองต่อจากนี้ได้ มันอยู่ไม่ไกล เป็นบ้านสีแดงที่อยู่สุดป่าณตอนนั้นเอง หนูน้อยหมวกแดงรู้ตัวแล้วว่าทำพลาดไป แต่มันก็สายไปซะแล้ว
จริงเหรอ
หมาป่าอ้าปากกว้างและเข้ามาใกล้หนูน้อยหมวกแดง แต่ตอนนั้นเองเขาก็ได้ยินเสียงปืนไรเฟิลและรีบวิ่งหนีไปด้วยความตกใจ หนูน้อยหมวกแดงโล่งใจเป็นอย่างมาก และรีบวิ่งกลับไปยังบ้านคุณยาย ในระหว่างนั้นนายพรานก็ยังตามล่าหมาป่า เขาสังเกตเห็นรอยเท้าของมันลางๆในหิมะ
ฉันรู้ว่าแกอยู่ที่นี่ไม่รอดแน่
หลังจากการเดินทางสุดหฤหรรษ์ในที่สุดหนูน้อยก็มาถึงบ้านคุณยายจนได้ เธอเคาะประตูและได้ยินเสียงคุณยายดังมาจากข้างใน
ประตูเปิดอยู่แล้ว หลานรักเข้ามาได้เลย
เมื่อได้ยินเสียงคุณยายหนูน้อยหมวกแดงก็ประหลาดใจเล็กน้อย เสียงฟังดูไม่เหมือนคุณยายเลย สงสัยจะเป็นเพราะคุณยายป่วยอยู่แน่ๆเลย หนูน้อยหมวกแดงเปิดประตูและเข้าไป ผ้าม่านทั้งหมดปิดอยู่ ในห้องอันมืดมิดนี้ คุณยายนอนอยู่บนเตียง โดยมีผ้าคลุมปิดอกไว้
ขอบใจมากที่มานะจ๊ะหลานรักไหนมีอะไรมาให้ยายเอ่ย
แม่อบคุกกี้สุดอร่อยมาให้ค่ะแม่บอกว่าคุณยายจะไม่มาทานมื้อเย็นวันสิ้นปีด้วยกันหนูก็เลยมาหาคุณยายเอง
ทำถูกแล้วหลานรักมาใกล้ๆหน่อยสิยายจะได้เห็นหนูชัดขึ้น
หนูน้อยหมวกแดงเข้าไปใกล้เตียงคุณยายมากขึ้นแต่เธอมีลางสังหรณ์ที่ไม่ค่อยดียังไงก็ไม่รู้
มาใกล้ๆสิใกล้ขึ้นอีก
ตอนนี้หนูน้อยหมวกแดงอยู่ห่างจากเตียงคุณยายเพียงก้าวเดียวเท่านั้น คุณยายดูเปลี่ยนไปเหลือเกิน คุณยายคะเกิดอะไรขึ้นทำไมหูคุณยายใหญ่จัง
จะได้ได้ยินหลานได้ดีขึ้นไงจ๊ะ
แล้วทำไมตาคุณยายโตจังคะ
จะได้เห็นหนูได้ชัดขึ้นไงจ๊ะ
แล้วแขนคุณยายทำไมแขนของคุณยายใหญ่จังคะ
จะได้กอดหนูได้ง่ายขึ้นไงจ๊ะ
เอ ฟันทำไมฟันคุณยายแหลมจังคะ
จะได้กินหนูได้ง่ายขึ้นยังไงเล่า
ทันใดนั่นเองหมาป่ากระโดดออกจากเตียงและพุ่งเข้าหาหนูน้อยหมวกแดง ช่วยด้ว
โอ้กลับมานี่หนีฉันไม่พ้นหรอก
ย หนูน้อยหมวกแดงออกจากบ้านและรีบวิ่งหนีไป แต่หมาป่าผู้ว่องไวก็ไล่ตามเธอเกือบทันแล้วณตอนที่เขากำลังจะกระโดดเข้าขย้ำเธอเขาก็เพิ่งรู้ตัวว่าเท้าของตัวเองติดอยู่กับอะไรบางอย่างและทันใดนั้นเขาก็ถูกแขวนอยู่กับต้นไม้ เมื่อหนูน้อยหมวกแดงหยุดและหันไปมองเธอเห็นว่าเจ้าหมาป่าเข้าไปติดอยู่ในกับดักเธอจึงรีบเดินเข้าไปหาเขาบอกฉันมานะ คุณยายอยู่ที่ไหนและแกทำอะไรกับคุณยายบอกมา
เขาทำอะไรไม่ได้หรอกอย่าห่วงเลย
หนูน้อยหมวกแดงหันไปทางเจ้าของเสียง และสังเกตเห็นนายพรานเดินตามเจ้าหมาป่ามา
คุณยายของหนูปลอดภัยดีนางพักอยู่ในกระท่อมของฉันพอฉันได้ยินว่าคุณยายป่วยฉันก็พานางไปที่กระท่อมของฉันเพื่อปกป้องนางและเตรียมกับดักจับเจ้าหมาป่าโชคดีที่เราจับเขาได้ก่อนที่เขาจะทำร้ายหนู
หมาป่าผู้ร้ายกาจบุกเข้าไปในบ้านคุณยายแล้วยังเอาเสื้อผ้ายายมาใส่แต่หนูรู้ว่ามันมีอะไรไม่ชอบมาพากล
เอาละรีบไปหาคุณยายกันเถอะส่วนเจ้าหมาป่าก็ปล่อยให้เขาห้อยอยู่ตรงนี้ตลอดคืนวันสิ้นปีนี่แหละแล้วฉันจะมาจัดการพรุ่งนี้
แล้วนายพรานและหนูน้อยหมวกแดงก็มุ่งหน้าไปยังกระท่อมของนายพรานหนุ่ม หมาป่าตะโกนตามหลังพวกเขา
นี่หยุดนะ อย่าปล่อยฉันไว้ตัวเดียวตรงนี้สิ
ใกล้เวลากลางคืนแล้วหนูน้อยหมวกแดงคุณยายและนายพรานก็มาถึงบ้านของหนูน้อย แม่ของหนูน้อยรออยู่หน้าบ้านแล้ว พอเห็นลูกสาวนางก็ดีใจเป็นอย่างมาก ลูกแม่ ไปไหนมา อ้าวแม่คะ ช่วยบอกทีเถอะว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวหนูจะเล่าให้ฟังทุกอย่างเลย แต่ก่อนอื่นหนูต้องขอโทษที่ไม่เชื่อฟังแม่ และออกจากเส้นทางในป่า แม่จะไม่เชื่อเลยว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง หนูจะไม่ขัดคำสั่งแม่อีกแล้วค่ะ หนูน้อยหมวกแดง แม่ คุณยายและนายพราน ใช้เวลาค่ำคืนนั้นในการทานอาหารและเต้นรำจนกระทั่งปีใหม่มาเยือน ส่วนเจ้าหมาป่า นี่คือคืนวันปีใหม่ที่เลวร้ายที่สุดในชีวิตเขาเลย